เจ้าหน้าที่กู้ภัยและนักประดาน้ำค้นหาร่างผู้จมน้ำบริเวณแม่น้ำชี บริเวณใกล้กับท่าทรายตำบลผือฮีอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีจึงพบร่างของนายเพชรแสนกำแพงอายุ 52 ปี จมน้ำอยู่ในแม่น้ำชีห่างจากฝั่งประมาณ 15 เมตร ไม่ไกลกันมากก็พบร่างของลูกชายของเขาอายุ 14 ปี และหลานชายอีก1คนอายุ 14 ปีเช่นกัน โดยทั้ง 3 ร่างจมอยู่ไม่ไกลกันมากนัก จุดที่พบศพมีความลึกประมาณ 5-6 เมตร สอบถามญาติทราบว่าเมื่อวานนี้ครับครอบครัวผู้ตายพากันไปปลูกมันสำปะหลัง เมื่อช่วงบ่ายพากันไปเล่นน้ำคลายร้อนในแม่น้ำชีที่จุดดังกล่าว แต่เมื่อภรรยาผู้ตายตามหาไม่พบใคร เห็นเพียงเสื้อผ้าและรองเท้าวางอยู่ริมตลิ่ง จึงไปเรียกชาวบ้านใกล้เคียงมาช่วยหา พร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสากู้ภัยมาช่วยค้นหาจนพบร่างทั้ง 3 คน สาเหตุการจมน้ำคาดว่าเด็กอายุ 14 ปีทั้ง2คนอาจลงไปเล่นน้ำแล้วพลาดไปอยู่ที่จุดร่องน้ำลึก และเริ่มจมน้ำ พ่อเห็นจึงพยายามลงไปช่วยเหลือเด็กทั้ง2คน แต่อาจทำให้พ่อหมดแรงและทั้ง3คนจมน้ำเสียชีวิต ส่วนแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นเกิดจากการขาดอากาศหายใจ เนื่องจากจมน้ำเบื้องต้นตำรวจสอบถามญาติไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต จึงได้มอบศพทั้ง3รายให้ครอบครัวนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป